แล้วแล้วแล้วโดนต่อ
อ่า
ไม่มี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออนั่นน่าแล้วออกไป
หลอดไฟ อันนี้กี่วัตต์นะพี่
ไม่รู้เลย
หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ ห้าสิบวัตต์ หกพันห้าร้อย เค
นี่นี่นี่มันไอ้นนไปทำไม
อ่า
ไม่มีอะไรมันต่อ
มันไม่ติดนะครับ
ไฟนี่มันผ่านนี่ไง ไม่ว่าผ่านหรอกนี่คือ
ก็
มันเหมือนกับไฟช็อต
ถ้าดูก็คือ อันนี้จะเป็นขั้วขั้วไฟเส้นลายเส้นนิวตันนี่แหละนะ แล้วก็วัดตรงนี้ นะไล่มาเพราะว่ามันจะมีไฟเชื่อมมาที่ขั้วต่อตรงนี้ อ่าเราก็ดูว่ามันต่อตรงไหนนะครับ ดูที่มิเตอร์นะ ขั้วตรงกลางมันต่อลงมาตรงนี้แต่ถ้าวัดอีกเส้นมันจะไม่ขึ้นนะครับก็คือไฟมันเข้ามาที่นี่ ก็คือจากจุดนี้นะครับจุดตรงกลางนี้นะ แล้วก็มาเช็คอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น เส้นนิวตันแล้วกันสมมติเอาแล้วกันนะอันไหนไลน์อันไหนนิวตันก็สมมติเอานะ ถ้าตรงนี้นิวตันมันก็จะต่อมาเข้าตรงนี้นะครับ เข็มมิเตอร์เราก็ขึ้นปกตินะ จากนั้น จุดนี้เนี่ยมันจะต้องต่อผ่านตรงนี้นะครับจะเห็นเป็นเส้นทองแดงนะ เข้ามาที่ตัวตัวสี่เหลี่ยมนี่คือไดโอดนะครับ
ละลาย
เราต้องเอาไดโอดแปลงเป็นไฟ ดี ซี นะ พอเราวัดตรงนี้ปรากฏว่าเข็มมิเตอร์มันไม่ขึ้นเลยนะครับ
มันชั่วคราวได้ถ้าเปิดหลายชั่วโมงใช้ไม่ได้เลยกาวนี่ละลาย
เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะฮะตรงนี้นะ
ถ้าร้อนจัดมันละลายร้อน
จากนั้นพอเรามาเช็คอีกเส้นหนึ่งว่ามันมีปัญหาเหมือนกันไหมก็คือเส้นตรงกลางเส้นลายเนี่ยนะครับ
แล้วมันอัดยังไง
ก็เดี๋ยวนี่ไปไหนนะ
เส้นลาย
ลูกยางไปไหน
นี่ไง สอยไปแล้วนี่ไง
ซึ่งมันต่อมาที่นี่นะ
ก็เดี๋ยวนี่หยอดไปแล้วนี่อุดเข้าไปอีกทีเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยว
เออหยอดเลย
ต
ไม่ร้อน่
อมาที่นี่
นี่ไงแค่แค่อุดตรงนี้แค่อุดนี่จบแล้ว
เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับ
ใช่ อย่าให้มันเปื้อนมันหมดไม่มันไม่ติด
แล้วก็เส้นนี้มันจะโยงมาเข้าขาไดโอดตรงนี้นะครับ
เอาไม่เคยมาเหมือนกัน
ขึ้น แสดงว่าเส้นนี้มาเนี่ย
อ่ะโอเค
นะครับ
ผมไม่เคยทำ
มายังไงตรงนี้มันจะวิ่งมานี่ก่อนนะครับ ตัวนี้คือ resistor เขาใช้เป็นฟิวส์นะครับตำแหน่งที่เขาเขียนว่า เอฟ หนึ่ง นี่คือฟิวส์ แต่ใช้ resistor เป็นฟิวส์แทน
มีสวิตช์เดียว
เส้นทองแดงจุดนี้วิ่งมานี่
ชีวิตเดียว ผมไปล้างก่อน
นะครับผ่านฟิวส์ออกมาตรงนี้
ขอไปล้างก่อนนะล้างถังเลย
เข็มมิเตอร์ก็ขึ้นแสดงว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับ
เอารถนี้ก่อนเลยเอาไปก่อนเลยครับ
เข็มมิเตอร์นี่ไม่ ไม่ขาดนะ
มีแฟบป่ะล่ะ
ไม่เป็นไรครับผมอันตราย
ฟิวส์จะขาดก็คือต้องมีการช็อตหรือลัดวงจร
ไม่ได้ล้างทั้งทีก็แฟบเลย
ดังนั้นเนี่ย วงจรน่าจะไม่มีอะไรช็อตนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องเช็คก็คือเมื่อเราวัดไฟ เอ ซี หรือเส้นไฟ เอ ซี เข้ามาตรงสองขานี้แล้ว ต่อไปก็คือให้เราเช็คว่า หลังไดโอดที่ต่อเข้ามายังวงจรเนี่ยนะครับมันมีอะไรช็อตหรือเปล่านะ เราก็วัดที่ ขาสองขาของไดโอดฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งบวกและลบ นะ ไม่ขึ้นนะดูเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นพอเราสลับสายมันจะต้องขึ้นนะ ตามนี้นะครับขึ้นประมาณนี้ อันนี้ใช้มิเตอร์คูณหนึ่งเท่านั้นนะครับ ดูใหม่นะครับก็คือมันจะ ขึ้นหนึ่งครั้งพอสลับสายจะไม่ขึ้น สลับสายวัดที่ไดโอดเนี่ยสีแดงสีดำเนี่ยนะครับ เปลี่ยนขาเข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้น น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับถึงเมื่อเรามาส่องดูดีๆปุ๊บตรงเนี้ยที่มันไม่ต่อเนี่ยนะครับ คือจุดนี้นะครับ จุดที่ เส้นนิวตันนะครับเข้ามาที่ เอ ซี ตรงไดโอดขานี้ นี่นะครับเราวัดเนี่ย มันไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งไม่ต้องขึ้นแต่เมื่อดูดีๆแล้วปรากฏว่าตรงนี้มันโยกนะครับ นี่นะครับ อาจจะเจองานง่ายก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ มันไม่ขึ้นนะครับเข็มมิเตอร์ไม่ขึ้น พอเราใช้มิเตอร์ จิ้มที่ขั้ว อันนี้ขึ้นนะครับ แล้วผมจะใช้มิเตอร์จิกขาของ connector ตัวนี้ ให้แนบกับแผ่นพินแล้วก็ เอาสายดำจิกขาให้แนบกับแผ่นพินกดลงไปนะครับแล้วก็เอาสายสีแดงวัดที่ขาไดโอด ขึ้นนะครับ เข็มมิเตอร์ขึ้น ก็แสดงว่าตรงนี้มันหลวมแค่นั้นเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเกิดจากการใช้งานแล้วมันร้อนแล้วมันละลายนะ เดี๋ยวเราบัดกรีแล้วก็ทดสอบเลยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรช็อต เปิด
อ้าวยังไม่ได้เสียบเลย
เปิดหัวแรงยัง
ไม่มีปัญหาเนี่ยตัวเนี้ย
อ่าไม่เป็นไร
คนอื่นมันต่อไปเนาะ
อย่าไปจับแล้วกัน <laughs>
อ่า
ถ้ามันเสียก็ซ่อมใช้เอานะครับ อันนี้ก็คือ แอล อี ดี มันเสียตัวหนึ่งนะครับแต่พี่เขาต่อช็อตไปแล้วนะครับ ช็อตแล้วแต่ว่ามันไม่ติด ก็เลยเอามาให้ดูพอมาดูปรากฏว่ามีปัญหาแค่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็ ผมยังไม่ได้เช็คนะครับว่ามี แอล อี ดี ขาดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วถ้ามันได้ผลยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ถ้าบัดกรีตรงนี้เสร็จแล้ว ทดสอบแล้วยังไม่ติดก็ค่อยมาดู
อะไรมีคนไปใช่ไหม
เออตั้งยังไง
ใช่ไหม
เนี่ยพัดลมอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมาให้อาจารย์อำนาจต่อ
วันศุกร์วันศุกร์มาทำบุญด้วยกันนะ
ครับอาจารย์
ช่วงเช้า ทำบุญปีใหม่ ปีนี้ได้ทำบุญเยอะช่วงช่วงช่วงก่อนปีใหม่ก็ ปีใหม่ก็ไปตักใส่บาตรที่เสาชิงช้าง ที่โรงเรียนอีก
ใส่
เสียบปลั๊กได้แล้วคราวนี้ ถ้าช็อตก็คงช็อตในนี้นะครับ เอาไปเลย โอ้โห้
โอ ย
ตา สว่างมากเลย อีกทีดิ
เอายัง
เออ โอ้โห พอละสว่างแสบตา
เรียบร้อยอ๋อแสดงว่าไอ้
ไปซื้อเขาก็หลายตังค์อยู่นะน่าจะสองร้อยสามร้อย
อาจารย์ไอ้นี่ไอ้ตัวไหนนะอาจารย์ที่อาจารย์เชื่อมเข้าไปอ่ะ
นี่ไง connector
เออไม่
อ๋อเขาเรียก
มันเป็นขั้วต่อ
เขาเรียก connector
มันเป็นขั้วต่อสายสายที่นี่สาย เอ ซี อ่ะ
อ๋อ
ที่จากจากเขี้ยวอ่ะมันต่อออกมา
อืม
ไอ้อย่างเราอะ
ที่ที่สองจุดนี้นะครับ
อืม
แล้วก็แยกมาเข้าไดโอดนะเข้าไดโอด bridge เนี่ยไดโอด bridge สีดำสี่เหลี่ยมในไดโอด bridge อืมเราใช้มิเตอร์วัดโอห์มเช็คก็ได้นะครับพอเราเจอแล้วก็ เนี่ยบัดกรี
บัญชีอย่างนี้
คือไม่ต้องต่อไฟแล้ววัดเลยนะครับ เอามิเตอร์วัดความต้านทานเช็ค
ต้องคูณคูณ
แล้วก็จัดการเรียบร้อยแล้ว
คูณมันสูงนะอาจารย์ถ้าไม่อาจารย์ลองเดี๋ยวก่อนนะผมลองเล่นดู คูณหนึ่งนี่มันจะติดนะอาจารย์